นี่ก็บ้านพี่ไตบ้านฝนบ้านกำ บ้านพี่ไซที่เสียชีวิตไปแล้วก็ทำบุญแล้วครับตอนนี้ บ้านโคกมะนาวของสิบสามแล้วครับผมนะครับ ญาติพี่น้องกันเนี่ยนะครับผมนะครับ
แค่มึงเลย
ครับครับครับ เดี๋ยวถ่ายวิดีโอก่อน ถ่ายวิดีโอลงกันเนาะ
บักเสื้อใส่ไปใส่
ถ้าเตยอยู่เฮือนเตยนะ เออสบายดีจอกันเลย
บ่ค่อยสบาย
อ่ะสู้สู้ไอ้สู้คือกันนะสู้ชีวิตเกิดเป็นคนต้องสู้เนาะ ญาติพี่น้องเฮาวะ
ไม่ก็มีเอาไม่แกงอะไรมันบอก ไม่ต้มเลยพออีก
นี่ก็มาบ้านบ้านบุญครับผมนะครับ บ้านบุญบ้านกำ บ้าน ฝนครับ บ้านพี่ไตครับผมนะครับ
ไปใช้มาร้องเพลงแล้วเมื่อกี้เนี่ย ไปมืดไปมืด
มีเมนูลาบหมูนะ
ไปมืด
ก็ กำหนดก็คือพรุ่งนี้วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับผมกำหนดการ พระสงฆ์มาครับผมนะครับ มาสวดมาสวดกองบุญครับผมก็เป็นพรุ่งนี้ครับผมถวายก็น่าจะเป็นวันที่ สิบสี่ ครับผมนะครับ
ไลฟ์สดเลยไลฟ์สดเลย
วันนี้ก็ญาติพี่น้องก็มารวมกันแล้วก็ มากางเต็นท์มา มาบ้านบุญนี่แหละครับนะครับ มาตุ้มโฮมกันครับผมนะครับ แต่ส่วนมากกับข้าวบ้านบุญก็จะเป็นเนื้อหมูครับผมนะครับ เนื้อหมู เอามาจากบ้านบ่อ วลิตครับผมอำเภอวลิชภูมิครับผม ตอนนี้ก็กำลังฟักฟักเนื้อฟักลาบฟักอะไรครับผมนะครับ ก็มาตุ้มโฮมกันญาติพี่น้องครับผมนะครับอืม
พิกัดได้สบายบ่
เนื้อหมูครับผมนะครับก็ ก็ซื้อมาเนื้อหมูครับนะซื้อซื้อมาสั่งมาครับผมนะครับ มาตุ้มโฮมกัน กับข้าวให้ให้พระแล้วก็พระสงฆ์แล้วก็แขกที่มาทำบุญครับผมนะครับ กำหนดการก็คือพรุ่งนี้ครับผม มีพระสงฆ์มีอะไรมาก็คือพรุ่งนี้ครับผมนะครับ ก็กราบสวัสดีครับผม
ต้องจับพิกัด